เอางี้ดีกว่า คิดว่าที่พี่ติดหน้าเนี่ยทำทำไม
พี่ดิมว่างพี่ดิมว่าง
ติดรอเราทักอยู่ว่าพี่ดิมทำไมถึงติดครับอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ทำไม
ถ้ามึงไม่อยากทักก็ไม่ต้องทักเออถ้าไม่อยากทักก็ไม่ต้องทักครับน้อง
ท่อนที่เป็นรักแรกพบ หนูร้องเลยหนูร้องเลย
หนูร้องเลย ใช่
เราก็มีมองอยู่นะ
เอาพูดง่ายๆนะครับเมื่อกี้ตอนที่น้องเข้ามาคนเดินตามเจ็ดแปดคน แต่ถ้ากูเข้ามานะคนเดินหนีเจ็ดแปดคน ต่างกันตรงนี้ฮะ
พี่ดีเหมือนแฟนคลับอ่ะ
ต้องตื่นเต้นนะเจอน้องไม่เคยเจอกัน
ต้องแตกต่าง
ไม่ได้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกนะครับ ไม่เคยได้เจอกันมาก่อนแล้วก็ไม่ได้พูดกันมาก่อนแบบนี้พี่กดทำไมทำไมอยากให้ผมแบบอยากให้แทททูไปเจอเดอะทอย
เธอดูหน้าพี่
แบบว่าคนหนึ่งพูดเก่ง
ไม่พูดเลย
คนที่พูดเก่งก็คือ
พี่ลัสซี่
เราก็เก่งไง วันนี้ชวนทอยคุยหน่อยนะ
ครับ ส่วนเรื่องอะไรดีพี่
คุยเรื่องเพลงเรื่องดนตรีเรื่องแจมกันวันนี้เป็นไงบ้างนี่เราแจมกันเรื่องอะไรนะเพลงรักแรก
รักแรกพบครับแต่ว่า เนี่ยเพิ่มเขาเรียกอะไรเครื่องดนตรีเข้ามาหน่อยเป็นพี่ปรี มีคีย์บอร์ดมีเปียโนให้มันรู้สึกแบบว่าแกรนๆแล้วก็เล่นยาวๆมี part แต่ละคนโชว์กันไปโชว์กันมารับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ใครที่ซื้อบัตรนะครับโชว์ปิดสุดท้ายด้วยนะครับ
ยัง
ไม่โชว์โชว์ปิดนี่แทททูและเดอะทอยไง
เดอะทอยแล้วก็พี่เสก
อ๋อพี่เสกใช่ไหมเดี๋ยวตัดออกก็ได้ ไม่เห็นเป็นไรเราตัดต่ออยู่แล้วครับ
ผมก็ร้องท่อน pre-hook
ร้องเป็นใช่ไหมเพลงนี้
ได้ครับได้
แล้วก็เดี๋ยวน้องร้องท่อนฮุกไป อ่าแล้วก็ค่อยมาแบบทับถมกันร้องนิดนึงตอนท้ายแล้วก็เดี๋ยวโซโล่ขยายโซโล่เพื่อจะได้มีพื้นที่โซโล่อะไรอย่างเงี้ยแล้วท่อนแต่วันนึงเดี๋ยวเราร้องแล้วก็ท่อนที่เป็นรักแรกพบ หนูร้องเลยหนูร้องเลย
หนูร้องเลย ใช่มึงพูดได้ว่าหนูร้องแต่ว่าคือกูพูดกันแล้วเออพี่ร้องเลยครับ
เราเป็นน้องไง
หมายถึงว่าจะแบบเรื่อง skill เราไปสอนเขาร้องเนี่ยพี่ร้องเลยครับ
นั่นแสดงว่าตอนที่เราเริ่มขึ้น ทอยเดินเข้ามาดีกว่าเนาะ มันจะมีก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ แล้วพอตื้อตื้อตื้อจะได้กรี๊ดพร้อมๆกับทอยเดินเข้ามาเลย เราเราเล่นให้ดูก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราก็บอกว่าประมาณไหนเข้าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ได้เลยครับ
เอาโอเค เอาเลยครับ อ๋อเราไปตรงไม่เหมือนครับ
ปกติตอนที่ตีกับเซฟเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
ประมาณนี้ครับประมาณ
ก็จะปรับเยอะเหมือนกันใช่ไหมมือกลองเขาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นพ่อเลย
โมโหแล้วอ่ะ เขาโมโหอ่ะ
ทำไมออกท่านี้วะ
อุตส่าห์ไปขายบ้านขายช่องให้
เออโมโหอ่ะ
อืม น้องทอยนี้รักแรกพบนี่ฟังมาบ่อยๆไหมชอบอยู่แล้วหรือเปล่า
จริงๆผมฟัง Tattoo ผมว่าน่าจะ ทุกแทบทุกเพลงแล้วพี่
ก็คือร้องได้อยู่แล้วทุกเพลง
ได้ทุกเพลงเลย
หมายถึงฟังแล้วรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แกะ
บอกพี่หน่อยมันร้องยังไงเบิร์ดสอง ตอนนี้กูจำไม่ได้
ไม่ร้องไง
เออเดี๋ยวเพลงนี้ลูกขอร้องคู่วิรัตแล้วคราวนี้หนักใจไหมครับจะมาร้องคู่วิรัต
เอ่อ อืมไม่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 เลย
คือไม่เลย
ไม่ไม่หนักใจเลย
แล้วเรื่องเล่นกีตาร์หนักใจไหมเล่นกับวิรัต
แอบกลัวเหมือนกันครับพี่
เออนั่นนะกูต้องหนักใจไม่ใช่
อย่าแหกหน้าพี่เขามากเลยนะตอนโซโล่ตอนแจมกันอะไรเงี้ย
ใช่เหลือที่พี่เดินด้วย
เตรียมมาใช่ไหมเตรียมมาปะกะไว้แล้วว่าต้องมีต้องมีโซโล่หรือเปล่า
จริงๆผมผม feel feel ออกมาก่อน
แค่ผมไม่ทำอะไรก็สบายแล้วพี่
อยากเอสอยากเอสชอบเพลงไหนของน้องทอยนะฮะ ชอบเพลงไหนของน้องทอยนะครับ
ฝนตกที่หน้าต่าง
เออที่โลโซใช่ไหมฮะ
ใช่
พร้อมไหมครับ
โอเคครับ
เล่นโชว์น้องซะหน่อย
One two three
และนี่คือโชว์ที่ทุกคนรอคอยครับของเซนเดอร์ทอย
ดี
บ้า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 
ดีเยี่ยมสุดยอดเก่งมากเลย
ทอยครับทอยฟังแทททูมาแบบเกือบทุกเพลงใช่ไหม
ครับ
ชอบเพลงไหนแบบอยากเล่นเพลงไหนกับแทททูคิดว่าถ้าไม่ใช่เมื่อกี้รักแรกพบมีไหมสักเพลง
จริงๆผมเดี๋ยวผมได้หมดแหละบอกว่าทุกเพลงเลย
มีเพลงไหนแบบที่แบบอยากเล่นอยากร้องด้วยกัน
จริงๆจริงๆชอบเพลงแบบว่า
เอาใจที่เธอ
นั่นซิล
พบเธอ แม่โทษนะถ้าจะเล่นเพลงนี้จะเล่นเพลงนี้ไม่จำเป็นต้องกีตงกีตาร์หรอก
เดี๋ยว
เสียเวลาชิบหายเลย อืม
กลัวก็ได้ครับ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เล่นกันสักเพลงไหมฮะสักทีหนึ่งไหมฮะ
เออได้ครับแต่ว่ามั่วๆได้อยู่
ได้ครับ
ได้ครับ
และในตอนนี้ ก็ยังไม่เข้าใจ ฉันคนนี้ ว่าเธอคิดยังไง กลัวเธอ กลัวเธอหลบหน้า กลัวเธอจะโกรธฉันกลัวเธอไม่สนใจ กลัวเธอไม่รู้ใจ กลัวเธอจะหนี ไป กลัวเธอจะใจ ร้ายกลัวเธอจะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้จริงๆแบบทอยก็ฟังแบบเป็นเป็นแฟนแทททูมาแบบนานมากแล้วเหรอครับ
ที่ผมใช้เพลง Tattoo Colour ประกวดเยอะมากเมื่อตอนเด็กๆเลย
เช่นเพลงอะไรเช่นเพลงอะไร
แบบทุกเพลงเลยบอกว่าที่แบบพวก
อ่า
อันนี้เล่นสะอาดกูอีกนะ
เยอะเยอะ
แกเนียนกว่า
ไม่ผิดเลย
ครับผมขอบคุณมากครับเดอะทอย
โอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวเจอกันมางานเด้อ
เจอกันครับพี่ขอบคุณมาก
ทอยไม่อยากทักพี่ดิมเลยเหรอพี่ดิมทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
เอางี้ดีกว่า คิดว่าที่พี่ติดหน้าเนี่ยทำทำไมคิดว่าคิดว่า
พี่ดิมว่างพี่ดิมว่าง
คิดว่าเป็นปกติแกได้เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้
ก็เลยไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไร
ไม่ได้ผิดอะไร
พี่ดิมทำได้อยู่แล้ว
คือว่าสมมติถ้าเกิดมากับเพื่อนคนหนึงแล้วแบบเฮ้ยมึงพี่ดิมก็ติดหน้าว่ะไอ้เหี้ยแกแกก็เป็นอย่างนี้แหละ
เขาว่า
เพี้ยนหมดแล้วสมองไปหมด
เขาว่า ติดรอเราทักอยู่ว่าพี่ดิมทำไมถึงติดครับอะไรอย่างเงี้ย
โอเคทำไม
ถ้ามึงไม่อยากทักก็ไม่ต้องทักเออถ้าน้องไม่อยากทักก็ไม่ต้องทักครับน้องอ่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้ว
ครับผม
พร้อมที่จะทำการแสดง
กดเสียงกดเสียงไม่ดัง
หลังจากวันที่ซ้อมกันมาอย่างเมามัน
ใช่
ตอนนั้นหน้ากูลายเป็นหน้าหน้าไม่ลายแล้วนะครับตอนนี้พร้อมที่จะทำการแสดงนะครับ
ไอ้ที่หน้าลายๆอ่ะ
ครับ
ใจคนทักคนไม่ทักใช่ป่ะ
ไม่มีใครทักเลย
แล้วกีตาร์แม็กเขาก็ถ่ายรูปมึงอ่ะโปรโมท
เออ เออ
กูอ่านคอมเมนต์ก็ยังไม่มีใครทักหน้ามึงเว้ยคนบนโลกนี่เห็นเป็นเรื่องปกติ เรื่องแบบไม่มีใครจะทักหน้าจริงเลย
ไม่เห็นก็แบบก็ปกติดี ไม่มีอะไร
ถ้ามันถ้ามันไม่พูดไม่ทำอะไรสินั่นแหละผิดปกติ
เออ
เออ
ยืนเฉยๆพี่ดิมเป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้น้องทอยมาแล้วเมื่อกี้แต่งตัวมาเจอแล้วเจอแล้วเดินสวนกันมาแล้ว
วันนี้หวังว่าจะได้เจอวงกับจ้าบข้างใน
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวหลังเวทีเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอแบบพี่ๆน้องๆอ่ะ
อ่า
มาทักทายถ่ายรูปกันคุยกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้เจอคนหนึ่งเดินปุ๊บใส่ของยาวมาให้ของยาวใจเย็นแหมนิดนึง
ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้แอบโผล่หัวเข้าไปแล้วก็เสียงดังอยู่เหมือนกันไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ
ถ้าไม่ไม่พอนะเสียงดังไม่พอมืดอีกหลายอย่างเลยเอาเท่าที่ทำได้แล้วกันครับเดี๋ยวฝากเอ่อแฟนๆทักทายชาวนัวแล้วกันนะครับ
โอเค
ครับผม
เมื่อกี้นี้ตอนเรามาถึงก็โมเดิร์นด็อกนะครับแสดงอยู่ตอนนี้เปลี่ยนวงแล้วเป็นวงวงอะไร
โอ้
พี่ปูพงศิษฐ์ปูพงศิษฐ์อ่ะไปดูพี่ปู
ไปดูไหมไปดูไหม
พี่ปูเมื่อกี้ถามพี่ๆเข้ามาแล้ว วันนี้เล่นเป็น folk clean clean ง่ายๆ เอาอยู่
พี่รัฐมีความสัมพันธ์กับพี่ปูยังไงบ้างในด้านของดนตรี
แกะเพลงพี่ปูเล่นแค่นั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยได้แบบสนิทสนมอะไร เคยเห็น พี่ปูข้างนอกนะ เหมือนเรากับกับวงเนี่ยไปแบบ ไปกินเหล้าต่อแถวแถว ซี ดี ซี เลียบด่วน แล้วก็เจอพี่ปูแถวนั้นมีร้านอาหารผู้ใหญ่นั่งเยอะอะไรเงี้ยก็เจอพี่ปูเหมือนกับเขาก็อยู่กับเพื่อนเขาเขาวันนั้นเป็นวันพักผ่อนมั้งแล้วก็มีตามภาษา เขาจะแบบเชิญพี่ปูขึ้นมาร้องเพลงครับอะไรเงี้ยแต่พี่ปูนี่แอดเลยนะ หน้าแดงแบบโอ้ไม่ร้องไม่ร้อง พี่ปูร้องหน่อย พอแกขึ้นมาปุ๊บ โหดอย่างนี้เลย ตอนอยู่ล่างเวทีเราคิดในใจอย่าไปกวนแกเลย ให้แกกินไปเถอะแกจะไหวเหรอเนี่ยแล้วแกก็เบามากแล้ว
เบิร์บ ขึ้นมาปุ๊บ
ขึ้นปุ๊บ เปิดเทปชัด
ของแท้
อย่างนี้พี่ต้องเอาบ้างกันแหละแบบพี่ปูอะ
เคยลองแล้ว
<laughs> เขาเคยลองแล้วด้วย ไม่รอด
ฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรมาครับ
คลีนฮะ
ไม่ใช่ City Pop หรอทำไมอ่ะ
แอเวอร์ตัส แอบโซลูทด้วย
ใช่เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รู้ได้ไง
ไม่ขนาดขนาดที่ดูแล้วกันขนาดเจ้าของซิตี้ป๊อปอ่ะ
เออ
ยังไม่ฉีดคิดอะไรกัน
อุ้ย
เออพอ
ยังไม่มา
เออ พอขายหมดแล้วก็ไม่ฉีดแล้วไอ้สัตว์
ไม่ปกติซิตี้ป๊อปอาจจะฉีดกลางวันกลางวันสบายๆเหมาะกว่า
อ๋อนี่เป็นงานกลางคืน
อ๋อ
กลางคืนก็เลยเลือกอีกอันหนึ่ง
อ่าสมมติถ้าเป็นพวกแบบว่าไปขึ้นบ้านใหม่ใครไปงานถวายเพลอะไรเงี้ย เหมาะสม
ใช่ไหมซิตี้ป๊อปได้เลย
ฮะไม่อยากถ่ายแล้วอะ
มีแบบว่า เคล็ดเป็นขวัญกำลังใจเหมือนกันงานใหญ่ๆอ่ะจะชอบฉีดจะชอบฉีดคริสอาเวนตัส
อ่า อ่า
คอนเสิร์ตใหญ่ทุกครั้งเลย หรือแบบคอนเสิร์ตแบบ จริงจังที่ต้องซ้อมมาต้องจำสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย
มีอ่าอ่า อืม
พอฉีดอเวนตัสมันจะแบบรู้สึกมีกำลังใจ
มันทำช่วยความจำดีขึ้น
เราไม่รู้อ่ะทางใจรู้สึกว่าแบบกลิ่นมันแบบเออ
อ๋อสร้างสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองเนี่ย
อ่ามันฮึกเหิมใช่มันฮึกเหิม
ของกูก็มีกลิ่นฮึกเหิม
กินอะไรกินอะไรวะกินแล้ววะ
แต่ส่วนใหญ่มันส่วนใหญ่มันอยู่หลังโชว์
อ๋อ
ที่ฉีดที่ฉีดแล้วจะแบบมีเสียงแบบ
อ่าใช่ใช่ สวัสดีนะครับทุกคนครับ Tattoo Colour ในค่ายสมอรูสวัสดีห้าสิบปีเดอะกีตาร์ส่งเสียงมาแล้ว สองมือมามามา ฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที อากาศร้อนติดก็รักมานานหลายปี บอกว่ารู้ไหมจ๊ะว่ารอยจูบมันคือสิ่งที่แสนดีถ้าคืนนี้เธอไม่มีใครหากเธอไล่กลัวจะกลายเป็น one night stand The Toys
รักแรกพบเธอจึงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นเธอวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เรื่องจริงใช่ฝันไป ไปพบถึงเข้าใจ
ซอยสลาย
ส่งเสียง The Toys
ปัญหาบนเวทีอย่างแรก
อ่ะ
อย่างแรกก็คือไมค์ลอยพี่ดิมเบียดก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไมค์สายกระทันหันเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องสคริปต์ที่พี่รักจำสคริปต์ผิด
อ่ะ
อ่าและมีเรื่องฮาร์ดดิสก์ที่สะดุดกีตาร์
อ่ะ
ที่คันโยกมันใช้ไม่ได้
อ่ะ
อ่ามีเอฟเฟกต์ที่ขาดไป แต่เราก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ่ะ
เพราะว่ามันคืองานที่เราอยากมาเล่นอยู่แล้ว เราซ้อมมาอย่างดีอยู่แล้วข้อผิดพลาดข้อผิดพลาดก็เป็นสิ่งที่ที่ต้องเกิดขึ้นซึ่งไม่มีปัญหา
อ่ะ สนุกไหมกับเดอะทอยวันนี้ อ่ะ อ่ะ
กับ THE TOYS ก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆเป็นปัญหาเรื่องเทคนิคเรื่องในหูฟังอะไรเงี้ยเรื่องเสียงที่ไม่ค่อยได้ยินมากพออะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็สบายมากแล้วก็วันนี้ THE TOYS ก็ร้องได้เพราะมาก เล่นกีตาร์ก็อยู่แล้วนะครับตอนนั้นก็ได้ร้องด้วยกันก็สนุกดี ก็ vlog นี้นะฮะเป็น vlog ที่สบายๆจริงๆแล้วอยากจะมีไปเจอศิลปินมากกว่านี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าข้างหลังเวทีมันพอมันเสียงดังมาก
อ่ะ มืดแล้วมันเสียงดัง
แล้วก็พี่ๆเขาก็แบบเขาก็ยูมูกันมากกว่าก็เลย จังหวะเข้าไปหาคุยได้น้อยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะฮะการกดไลค์กดแชร์นั้นนะฮะมันทำให้อัลกอริทึมของ YouTube นะฮะเชื่อว่าช่องเราเป็นช่องที่มีคุณภาพ
อ่ะ
ผมที่มีคุณภาพนะฮะมันก็จะ success มากขึ้น ถ้าไม่กดเลยนั่นเลยเรียบร้อยว่างเปล่า
แล้วถ้าเราไม่กดอ่ะ
ว่างเปล่า
จบ อ่ะพี่ดิมขอคมคม
กดดีกว่ากดดีกว่า
ครับผมเรามีที่รับมีดนะครับถ้าเราจะใช้รับมีดมันก็จะคมถ้าเราไม่ใช้เลยมันก็ใช้ไม่ได้
พอแล้ว
ตั้งแต่
ไม่ใช่กูบอกให้กูกูเสียงตั้งแต่เบียร์พอเบียร์หมดแล้วกูหมดอารมณ์เล่นมุกแล้ว
ตั้งแต่มันเล่น
ไอ้เหี้ยมันหายหมดไปได้ยังไงวะ
หมดหมดเลยเหรอ
หมดแบบจริงจังอ่ะหมดแล้วเบียร์หมด
คือว่าไปวงท้ายๆก็อย่างเงี้ยแหละ
อืมเนี่ย
แต่แต่ว่าวงอื่นเขากินเรื่อยๆไง
วิบากกรรมโคตร
แต่เราแต่เรามันกินก่อนไม่ได้
หรือเราเคยไปทำคนอื่นไว้เปล่า
ไม่เราเราปกติเราไม่กินก่อนเล่น
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรากล่าวว่าเนี่ยตรงเนี้ยกูจะกลับมาลงมาแจ่มๆเลยอีสัตว์
กดนะนี่กดจริงนะนี่กดจริงแต่ว่าฝืนแต่
เว้ย
อ่าแต่ทำเป็นอืม
แต่ฝืนยิ้มฝืนยิ้มอยู่แต่กดจริง
แล้วเจอกันครับเย็ดแม่